สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Overhorn Sound บางกะปิค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับรถนี่เลยค่ะ เป็น Toyota Revo นะคะ เป็นรถ Open Cab ค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ แต่เรานะคะจะต้องการติดตั้งเครื่องเสียงนะคะ ให้เสียงดียิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวติดตั้งยังไงในพื้นที่ที่จำกัดนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของลำโพงเดิมนะคะ ที่ติดมากับรถค่ะ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะ วัสดุค่ะ ค่อนข้างเบานะคะ และตัวโคมนะคะ ค่อนข้างบางค่ะ และเมื่อเรามาดูทางด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังค่ะ แม่เหล็กตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วโครงสร้างเดิมของลำโพงเดิมนะคะ ยังเป็นพลาสติกค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลำโพงชุดใหม่ของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ชุดลำโพงใหม่ของเรานะคะ ก็จะมีความพิเศษนะคะ โดยจะมี tweeter นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะลำโพง tweeter นะคะ จะให้เสียงที่ใสนะคะ แล้วก็เปิดกว้างให้เสียงมีมิติยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างนะคะที่แข็งแรงค่ะ เหมาะสำหรับรถ Toyota Revo รุ่นนี้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอัปเกรดชุดประตูทางด้านหลังนะคะสำหรับรถ Toyota Revo Open Cab คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะมีการใช้ฐานรอง spacer แบบตรงรุ่นนะคะสำหรับรถ Toyota Revo คันนี้ค่ะ สามารถติดตั้งเข้าช่องตำแหน่งเดิมนะคะ ได้อย่างลงตัวแบบนี้เลยค่ะ และคันนี้ยังเสริมนะคะในส่วนของ damp ค่ะ ช่วยซับเสียงในรถให้เงียบยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูการติดตั้งซับวูฟเฟอร์กันเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันภายในรถ Toyota Revo Open Cab แล้วค่ะ รถคันนี้นะคะมีพื้นที่ที่จำกัดค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราติดตั้งยังไงนะคะ ให้เรานะคะนำซับวูฟเฟอร์ขนาด 10 นิ้วค่ะ ติดตั้งลงไปในรถคันนี้ได้ค่ะ โดยนี่เลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีการนำซับวูฟเฟอร์ขนาด 10 นิ้วนะคะของทาง Kicker ค่ะ ติดตั้งนะคะ ไว้บนใต้เบาะค่ะ นี่เลยค่ะ การติดตั้งนะคะ เรียบร้อยสวยงามแบบนี้เลยค่ะ และก็ให้พลังเบสที่หนักแน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะทางช่างค่ะ ก็ได้อัปเกรดลำโพงประตูหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยอันดับแรกเลยค่ะลำโพงประตูหน้าของรถ Revo คันนี้นะคะ ได้เสริมค่ะเป็นแผ่นนะคะ Sound Damp ค่ะ แผ่น Sound Damp ตัวนี้นะคะ จะช่วยนะคะมีคุณสมบัติลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะ และซับเสียงภายในให้เงียบยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะคันนี้ค่ะยังอัปเกรดชุดลำโพงใหม่ค่ะ โดยเปลี่ยนเป็นชุดลำโพงวูฟเฟอร์ตรงนี้นะคะ เรานะคะได้ใช้ฐานรอง spacer แบบตรงรุ่นค่ะ โดยยึดเข้าตำแหน่งเดิมของตัวรถเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะคันนี้ก็ได้มีการติดตั้งนะคะ กล่องแยกสัญญาณเสียงค่ะ และก็ชุดลำโพง tweeter ค่ะ ไว้บนด้านบนแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้รถ Toyota Revo Open Cab แบบนี้นะคะ และอยากอัปเกรดนะคะ ชุดเครื่องเสียงเดิมนะคะ ให้เสียงมันและเบสแน่นยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอเรียนเชิญได้ที่ร้าน Overhorn Sound บางกะปิได้เลยค่ะ ทางร้านนะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ